สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ ป.ปิ๊กบ้านและที่ดินนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาชมบ้านรีโนเวทอีกหนึ่งหลังครับคุณผู้ชมหลังนี้อยู่โซนหนองจอกนะครับ ถนนมิตรไมตรีนะครับ หลังนี้เป็นหมู่บ้านเปี่ยมภิรมย์ครับ บ้านกำลังรีโนเวทอยู่นะครับ ก็ยังไม่เสร็จดีครับคุณผู้ชม แต่ว่าผมเข้ามารีวิวบรรยากาศโดยรวมให้คุณผู้ชมเห็นก่อนนะครับ บ้านหลังนี้ก็อีก 10%ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะ ขนาดเนื้อที่ 68.7 ตารางวาครับ บ้านเดี่ยว 2 ชั้น ขนาด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำครับคุณผู้ชม หน้าบ้านก็กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ใกล้ ถนนหลัก มิตรไมตรีเลยนะคุณผู้ชมนี่เลยนะครับ เข้ามาก็หลังที่2นะครับ ตรงนี้รปภนะก็ เข้ามานิดเดียวก็จะถึงบ้านหลังนี้แล้วนะครับ ถนนคูซ้ายนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราขยาย กำลังขยายนะเขากำลังทำถนนขยายกว้างมากๆเลย ก็เดินทางสะดวกเลย ออกจากตรงนี้ไป แมคโครประมาณ 1 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะครับ โครงการหมู่บ้านนี้ก็เงียบนะคุณผู้ชม ถนนกว้างมากๆเลยนะครับตามที่เห็นเลย วันนี้ผมเข้ามาก็เป็นวันอาทิตย์นะ ก็ช่างวันนี้ช่างหยุดนะ แต่ว่าขออนุญาตเข้ามาพาคุณผู้ชมดูก่อนนะครับ เนี่ยครับด้านหน้าของตัวบ้านเองเนี่ย ตรงนี้ด้านหน้าถนนกว้างก็สามารถจอดรถด้านหน้าได้ประมาณ2คันนะคุณผู้ชมด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยจอดรถได้อีกประมาณ 2 คัน เดี๋ยวไปชมภายในตัวบ้านเลยครับคุณผู้ชมยังไม่เสร็จดีนะครับคุณผู้ชมตรงนี้ก็อาจจะเหลือปูกระเบื้องนะตรงนี้ เราก็ แต่ด้านในเราเสร็จแล้วนะกระเบื้องปูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมคร่าวๆก่อนเลยนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับคุณผู้ชมกดติดตามไว้นะครับกดติดตามช่องผมไว้ เดี๋ยวบ้านหลังนี้เสร็จแล้วเนี่ยผมจะเข้ามารีวิวใน EP ถัดไปนะครับอันนี้ผมเข้ามาแบบพิเศษพิเศษเลยนะให้คุณผู้ชมเห็นภาพก่อนท่านใดมองหาบ้านในโซนนี้นะครับหลังนี้ก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะเนี่ยครับด้านในก็ปูกระเบื้องให้ก็เกือบเสร็จดีแล้วนะครับข้างในโครงหลังคาทำเป็นPU โฟมให้นะครับใส่โครงเหล็ก PU โฟมให้เต็มแนวเลยนะครับแล้วก็ใส่รางน้ำซ่อนหลังนี้ใส่รางน้ำซ่อนให้ด้วยนะครับมีรางน้ำให้ครบเลยครับตามนี้เลย อาจจะดูข้างในไม่ได้นะฮะวันนี้เพราะว่าบ้านล็อกอยู่นะครับวันนี้ช่างเขาหยุดเป็นวันอาทิตย์นะโครงการอาจจะไม่ให้ทำนะครับก็เดี๋ยวผมพามาชมบรรยากาศโดยรอบๆก่อนเลยให้ดูเห็นแนวประมาณนี้ครับเสียดายจังเลยนะครับอยากจะพาไปชมภายในก็เฟอร์นิเจอร์ลงบ้างแล้วนะด้านในเข้ามาก็ประมาณนี้ครับโซนนี้จะเป็นโซนซักล้างนะแทงน้ำปั๊มน้ำให้อยู่ตรงนี้ด้านหลังไม่ติดใครนะบ้านหลังนี้นะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้เนี่ยก็จะทำเป็นหลังคามีเทเลสออกมาให้แบบนี้ ทำหลังคาซ้อนร่องให้ประตูนี้ก็จะเชื่อมออกจากครัวนะคุณผู้ชมตรงนี้ครับปั๊มน้ำแทงน้ำใส่ให้ใหม่เดี๋ยวผมพามาชมด้านหลังครับว่าด้านหลังเป็นแบบไหนนะข้างหลังไม่ติดใครนะ ประมาณนี้ครับนี่คือด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ถือว่าบรรยากาศได้อยู่นะครับคุณผู้ชมบ้านหลังนี้หนองจอกบรรยากาศดีอยู่แล้วครับใกล้สำนักงานเขตหนองจอกนะใกล้แมคโครบิ๊กซีแล้วก็โลตัสด้วยนะครับถือว่าสะดวกเลยสามารถเชื่อมออกนี่ฮะออกซ้ายมือไปนิดเดียวไม่ถึง200 เมตรก็จะเจอสะพานคู่ครับแล้วก็ตัดออกเส้นประชาสำราญเข้า ถนนสกุลดีออกคลอง 13 ทะลุเชื่อมออกได้หลายทางเลยครับบ้านหลังนี้ก็ถือว่า สะดวกอยู่นะบรรยากาศดีนะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้เนื้อที่เยอะด้วยนะ68.7 ตารางวาด้านข้างตัวบ้านบ้างครับคุณผู้ชมด้านข้างก็ประมาณนี้นะครับ นู่นเลยแต่ก็ยังไม่เสร็จดีนะ ด้านหลังเชื่อมจากครัวแล้วก็มีพื้นที่ด้านข้างของตัวบ้านได้ด้วยนะครับตรงนี้เขาอาจจะลงเป็นสวนนะเป็นสวนเป็นอะไรต่างๆใส่ต้นไม้ปรับเปลี่ยนแต่ว่ายังไม่เสร็จเดี๋ยวเสร็จผมมารีวิวเพิ่มให้อีกทีหนึ่งเนี่ยครับแนวของตัวบ้านก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม เนื้อที่เยอะนะเป็นบ้านหลังใหญ่แล้วก็ตรงนี้ก็ถือว่าเหมาะเลยนะครับตรงนี้ มีโต๊ะมีอะไรนั่งชิวๆได้เลยตรงนี้นะครับเขาทำตีระแนงให้ตรงนี้แล้วก็ด้านบนก็ใส่หลังคาโปร่ง ทำเป็นระแนงให้ตรงนี้ก็อาจจะเพิ่มเป็นพื้นที่นั่งเล่นนะได้เลย เสียดายจังเลยนะครับไม่สามารถพาชมภายในได้ตัวนี้ยังไม่เสร็จเดี๋ยวผมเดินมาดูก่อนว่าข้างหลังกว้างไหมนะครับแต่ตัวนี้ก็กว้างอยู่นะ ที่เขาวางระบบอะไรต่างๆไว้ให้ ก็น่าจะเสร็จประมาณภายในสัปดาห์นี้แหละอ๋อตรงนี้ก็เป็นที่อันนี้ครับเดินไปได้สุดตรงนั้นแต่เชื่อมอ้อมไม่ได้ครับเป็นช่องเล็กๆที่เชื่อมกับทางในส่วนของ ข้างบ้านแทงน้ำปั๊มน้ำนี่คือบรรยากาศด้านหลังครับคุณผู้ชมป่าแล้วก็บ้านด้านข้างตรงนี้นะครับเพื่อนบ้านหลังนี้ไม่อยู่นะไม่มีคนอยู่ครับ โอเคเลยก็เงียบอยู่นะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผมไว้นะครับเดี๋ยวหลังนี้เสร็จแล้วเนี่ยผมจะเข้ามาอัปเดตเพิ่มเติมรีวิวให้ EP ต่อไปเลยนะครับ EP หน้าน่าจะประมาณภายในสัปดาห์นี้แหละครับถ้าเสร็จแล้วผมจะเข้ามาทำการรีวิวให้ติดตามไว้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ